สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับมาชมอินทผลัมที่เพาะเมล็ดนะครับ นี่ อันนี้อายุเท่ามะขามเทศนะครับ ประมาณ 120 เซนเนี่ยครับ 120 เซนก็โต นะครับ ตอนนี้ก็3 ปีกว่านะครับ น่าจะ4 ปีแล้วนะครับ เนี่ยปีหน้าน่าจะ ออกจันทร์นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นเหมือนซื้อหวยนะ ลุ้นว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เรามาให้กำลังใจกันว่า เราปลูกนะครับ เพื่อที่จะประหยัดตังค์ นะครับ ถ้าซื้อ ต้นขนาดนี้ก็หลายร้อยนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยไม่รู้จะต้นเท่าไหร่ อันนี้พันธุ์เดดเลดนัวนะครับ ช่วงก่อนๆเนี่ยมีแต่เดดเลดนัวนะครับซื้อมาแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะนะครับแล้วก็มาฝังแซมกับมะขามเทศเขาเรียกว่าแซมนะครับเนี่ย อันนี้เหลือประมาณสัก10 กว่าต้นตายมั่งอะไรมั่ง เพราะว่าให้เทวดาดูแลนะครับ ท่านก็ดูแลอาจไม่ทั่วถึงนะครับ เราก็ไม่มีเวลาดูแล เหนื่อยด้วยนะครับ แก่ด้วยนะครับนี่จะนับให้ดูเนี่ยต้นหนึ่ง นะครับ ไปนะนี่ป่ามะขามเทศเราปลูกแซมนะครับ นะเนี่ยดินอันนี้ดินไม่ดี ดินไม่ดีเลยดินแถวนี้เป็นดินด่าง แต่ว่าอินทผลัมเนี่ยก็ชอบดินด่างเหมือนกันนะครับ เนี่ยดู อันนี้ก็ เริ่มโตแล้วนะครับ โอ้เริ่มโต ปีหน้าก็น่าจะโตกว่านี้นะครับ เนี่ย2แล้วนะครับแต่ว่าจะนับให้ดู นี่มะขามเทศนะครับ เก็บผลผลิตทุกปี นะครับ ได้ปีละ ไร่ละแสนก็ไม่หลุดละดีกว่าทำนานะครับทำนาเนี่ย ได้ข้าวไร่ละ6 กระสอบถือว่าดีนะครับ6 กระสอบว่า6 กระสอบป่านเนี่ยกระสอบป่านนี่ก็80 กิโลนะครับ70 กว่าด้วย เอา6 8 4 8ผมให้500 โลเลยนะครับ โล10 บาท ก็ได้ 5,000 นะครับ ก็ได้เท่านั้นลงทุนเท่าไหร่ล่ะนะครับ ก็ได้ 5,000 บาท ลงทุนก็เดี๋ยวนี้ก็ 4-5,000 แล้วนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้มะขามเทศก็ขนาดเก็บไม่หมดเนี่ยก็ได้เป็นแสนนะครับไร่หนึ่ง เนี่ยดูนะครับต้นที่3ใหญ่นะครับ โตแล้ว แล้วก็มีแต่ลูกนะครับมีลูก แน่นเลยลูกโอ้ย ก็เลี้ยงลูกนี่แหละนะ ดู อัดเข้ามาอัดเข้ามา เนี่ยดู เนี่ยออกมาอีกแล้ว ทุกกาบเลยนะครับ จะเลี้ยงไหวมันก็โตช้านะครับถ้ามีลูกก็โตช้า นะครับต้นที่เท่าไหร่แล้ว ต้นที่3นี่ ต่อไปอันนี้ต้นใหญ่เลย อันนี้ต้นที่4นะครับ เนี่ยต้นที่4ใหญ่เลยต้นนี้ปีหน้าน่าจะ ปีหน้าน่าจะออกจันทร์แล้วเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับก็เราก็ลุ้นเนาะ หวยเรายังลุ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นมั่ง4แล้วนะ4แล้ว นี่ก็ปลูกแซมไปทั่วนะครับนี้ไอ้นี่ พยุง นะครับพยุงปลูกแซมไป ไก่เคียนะครับ คือ เขาเรียกว่าตัดหญ้าคุมหน้าดินก็เขาก็เคียนะครับ ไก่ป่า อะไรนะ1 2 3 4 5ต้นนี้ไม่ค่อยใหญ่ดินฝั่งนี้ก็ ถ้าได้รดน้ำใหญ่เร็ว นะครับ6เนี่ยต้นนี้ใหญ่6อันนี้2 เม็ดเลย นะครับ เนี่ยต้นใหญ่เลยนะครับ เพาะเมล็ด แต่ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียกัน นะ ปลูกไปเยอะด้วย ไม่ใหญ่ก็เพราะลูกเยอะนี่แหละคนนะครับ6แล้ว มา7 7 7 7เนี่ย นะครับ นู่น8นู่นต้นนี้กับต้น ที่แล้วมาเนี่ย น่าจะออกจันทร์ นะครับเนี่ยใหญ่ ใหญ่แล้วสมบูรณ์ ใหญ่แล้วโคนใหญ่สมบูรณ์นะครับดู ปีหน้าน่าจะออกจันทร์นะ ออกจันทร์ก็ออกไม่เยอะ9ถึงอันนู้นก็ใหญ่นะครับ ข้างโอ่งนะครับ เหลือ12ต้น วันนี้เข้า10ด้านนู้นนู่น ไกลๆนู่นนะนู่นไกลๆนู่นนะ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ตรงนี้นะครับเนี่ยนู่น เห็นไหม เอาไปปลูกไว้ด้านนู้น นะครับ แล้วก็ เอาไปปลูกไว้ด้านนู้นด้วยนะครับ อีกประมาณสองต้น นู่นนะครับด้านนี่ นะครับเนี่ยนี่ต้นนี้น่าจะเป็นตัวเมียแน่นอนเนี่ย นะครับเนี่ยต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ครับ แล้วก็ด้านนี้อีกนะครับ ด้านนี้อีกต้นหนึ่ง เป็นประมาณ12ต้นที่ รุ่นเดียวกัน ไม่เยอะนะครับก็ปลูกไว้ กินไว้ทานนะครับ ก็ปลูกไว้แซมก็เรียกว่าแซมอะไร แซมก็เรียกว่าผสมผสาน สวนผสมนะครับผสมทุกอย่าง นะครับนี่ เนี่ย ดู มันจะตายแล้วนะครับ โดนเขี่ยบ่อย ร่วงฝรั่งกิมจู ตาฝนไม่ตกวันนี้ตายแน่นอนร่วงแล้ว พวกนี้ต้องได้น้ำนะครับ เนี่ยลูกออก เหนื่อย นะครับ มีประมาณ12ต้นนะครับรุ่นนี้ ทีนี้เพาะเมล็ดอีกประมาณ200กว่า นะครับ โอ้ยไก่เคีย อันนี้พยุงนะครับพยุงกี่ปีแล้วเนี่ยปีเดียว นะครับ พยุงไทย พยุงไทยพยุงไหหลำ กระเจียวก็ปลูกนะครับ ไก่ก็เขี่ยนะครับ นี่รุ่นต่อมานะครับ นี่รุ่น ปีที่แล้วนะครับนี่ รุ่นปีที่แล้ว สวย ให้เทวดาดูแลเหลือประมาณสัก ไม่ถึง5ต้น นะครับ ก็ ดูจะให้ ดูส่วนที่เหลือนะครับ นี่ครับ เอาอย่างกันนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นี่ดู อันนี้อินทผลัมนะ เอาว่ากันไปนะครับ โตได้ก็โตโตไม่ได้ก็ ตายไป เหนื่อยแล้วนะครับ นะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกนะครับ เนี่ยพยุงก็แซมไปผสมผสาน อันนี้พยุงไหหลำว่า ซื้อมา3ต้น ผมก็ปลูกไม่มากนะครับปลูกพอ หอมปากหอมคอนะครับ เนี่ยผสมผสานไหมล่ะ ผสมผสานเทเนี่ยนี่ผักหวานดูถ้าเอาออกไก่ก็เขี่ยนะครับ ไก่เขี่ยตายหมดนู่น ข้างในนู่น เห็นไหม นะครับ นี่ อยู่ข้างในก็จะตายแล้วนะครับถ้าไก่เขี่ยก็เรียบร้อย เนี่ยซุ้มผักหวานเป็นซุ้มเลย ทำเป็นซุ้มทำไมทำเป็นซุ้ม ก็เสร็จไก่ป่าเยอะแยะ มายิงได้นะครับ เนี่ยดู เฮ้ยเนาะถ้าทำรุ่นรดน้ำเนี่ยน่าจะโตนะครับนี่ รุ่นปีหนึ่ง โตเร็วนี่ออกขนนกแล้วนะออกขนนก นะครับ สวยโอ้ดู น่าสงสารนะครับ เนี่ยน่าสงสารมากโอ้ดินแข็งเป๊กเลย ก็ไม่ตายทน นี่ แก้วมังกรเนี่ยสมบูรณ์นะ เดี๋ยวเนี่ยดู ปลูกกินได้โอหวาน นะครับ ต้นอะไรก็ปลูกขึ้นเลย ไม่ต้องให้มันเว้นมันมาอยู่ในที่เราเนี่ยขอ แบ่งก็เรียกอะไรอ่ะ อันนี้สงกัน ปลูก แกมาอยู่ในที่ของฉันฉันก็ขออาศัยด้วยนะครับปลูกเข้าไป ให้ขึ้นต้น นะครับ แต่เนี่ยขนาดเราปลูกมะขามเทศนะครับเรายังเอาแก้วมังกร ตอนนี้ต่อไปผมจะ เนี่ยไม่ให้ขึ้นเฉยๆ เนี่ยแก้วมังกรนะครับ นี่ ปลูก ไม่เกาะเลย ปีหน้าก็ได้กินนะ เนี่ยใครจะสั่งกิ่งตอนมะขามเทศนะครับ ราคาดีนะครับราคาดีมาก ราคาออกจากสวนใหม่ๆเนี่ยโลละ100สั่งได้ครับเนี่ยโทรคุยกันได้ โทรมาที่085นะครับ3142152นะครับขายมะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยฝักใหญ่ นะครับหนามน้อยนะ หนามน้อยนี่กิ่งใหญ่นะกิ่งใหญ่ รากเยอะนะครับ รสหวานฝักใหญ่นะครับเนื้อนิ่ม เนี่ยตายแล้วนะครับ เห็นเราก็รอฝนเนี่ยผักหวานเนี่ยผักหวาน โอ้ น่าสงสาร ต้องเด็ดเนี่ยต้องเด็ดเลย เด็ดเลยเนี่ยถ้าไม่เด็ดก็ กินตัวเองให้รัดใหม่ นะ เนี่ยดู ปีหน้าก็ ผมจะมารีวิวว่าปีหน้าเนี่ยนะฮะเนี่ย นะครับ แก้วมังกรปลูกเยอะไม่ได้เดี๋ยวเก็บมะขามเทศไม่ได้ นะครับ เนี่ย ดูแน่นเลยรากแน่นเลย นะครับกำลัง เดี๋ยวตัด ออเดอร์มีออเดอร์ส่งนะครับ เนี่ยทุกต้นนะครับเป็นทุกต้น นี่ โอเคนะครับ เนี่ย ปลูกผสมผสานนะครับไม่ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้อีกส่วนหนึ่ง นะครับ ไม่ได้ เขาเรียกว่าได้หลายส่วนนะครับได้หลายส่วนได้มะขามเทศช่วงนี้ก็ได้แก้วมังกร นะครับได้กินไม่ต้องซื้อเขาก็ดีนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยมันหิวนะหิวนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยรู้สึกหิว ถ้ามีซะมันไม่หิวนะครับ คนมันเป็นอย่างนั้นนะครับไม่งั้นเขาเรียกไม่ก็ไม่เรียกว่าคนหรอกนะครับมันคน ถ้าตังหมดเนี่ยหิวจังถ้ามีตังเนี่ยไม่หิว นะครับ เนี่ยใหญ่เลยนะครับปีหน้า ไม่ตัวผู้ก็ตัวเมียแล้วรู้เพศแล้วปีหน้า นะครับ ก็ สั่งได้นะครับ กิ่งมะขามเทศใครจะทำธุรกิจเสริมหรือว่าเป็นอาชีพได้เลย นะครับแต่ว่ามันออกเป็นหน้าถ้ามะขามเทศเนี่ยถ้ามีความฉลาดมีปัญญา ทำให้ออกนอกฤดูไม่ว่าผลไม้ใดๆก็ทั้งก็แล้วแต่นะครับถ้าเราทำให้ออกนอกฤดูเนี่ยโอ้ราคา ไม่ต้องทำอะไรนะครับ สะเดา มะขามเทศอินทผลัม หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ